วันนี้เราจะมาทำซาวฝนเดือนหก แต่แดแดม แต่แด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 ม แต่แดแดม แต่แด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 ม แต่แดแต่แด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 แต่แต่ โอ้ย ตอนแรกมาเบาก็ดีแล้วนะแต่ตอนหลังมาแรงเลย อันนี้แค่หมิงนะ เดี๋ยวต่อไปมาดูเหมย
Iya.
อ่าเหมยมาเหมยมา
กัน
อ่า ต่อไปเหมยจะทำซาว พร้อมยังคะ
พี่ใหม่เอาแรงๆเลยเด้อ
แต่แดแดม แต่แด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 ม
เจอ เจออะไรนะตัน
แต่แดแดม แต่แด
ไอ้เทิด
คัน
ไอ้เทิดไอ้เทิดพี่ตัน
แต่ คัน พอ